สวัสดีจ้ายายทิพย์คนเก่าคนเดิมอีกแล้ว ตากแดดแมบแมบ พาพี่น้องเข้าป่าข้าวโพดสวนข้าวโพดอีกแล้วจ้า อัปเดตสวนข้าวโพดอีกรอบนึงนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อยายทิพย์เด้อยายทิพย์ก็ไปไปมามาอยู่ในสวนนี่แหละจ้า ขอบคุณทุกๆคนขอบคุณทุกๆท่านนะจ้า ที่ติดตามรับชมคลิป ไม่ข้ามโฆษณา ข้าวโพดจ้าข้าวโพดสาลีพันธุ์ซุปเปอร์สวิตนะคะ กำลังเป็นฝัก อันนี้ผมของเขานะคะทุกคน บ้านยายทิพย์ไม่ได้เรียกผมนะคะ เรียกอย่างหนึ่งอีกแต่บอกไม่ได้ค่ะ ดูสิคะเป็นฝักแล้ว นี่จ้ะ ข้าวโพดฝัก ยังไม่โตเต็มที่นะคะทุกคน ผมข้าวโพดจ้า ฝักใหญ่ๆโตๆ จ้ะทุกคนกำลังเป็นฝัก ฝักโตๆข้าวโพด พันธุ์สวิตนะคะ เอามาฝากทุกคนจ้า พาทุกคนมาชมสวนข้าวโพด เป็นฝักแล้วค่ะทุกคน แดดก็ร้อนร้อนมีใครชอบทานข้าวโพดเหมือนยายทิพย์ไหมคะ ข้าวโพดนี่ทานแทนข้าวได้นะคะเวลาหิวข้าวทานข้าวโพดก็ได้ค่ะ ข้าวโพดสาลี ไปจ้าทุกคน กำลังเป็นฝักจ้า เอามาฝากจ้าทุกคน ขอบคุณนะคะ ถ่ายป่าข้าวโพดให้ทุกคนชมจ้า ยายทิพย์จะไปแล้วนะคะ ข้าวโพดสาลีจ้า